ซุปเปอร์บอนถีบ เตะไปขาสลับลำตัว แสนชัยโอ้โหสเต็ปออกข้างดีนะ แสนชัยสเต็ปออกไปแล้วเกี่ยวครับ ซุปเปอร์บอนจะ up แต่แสนชัยก็สเต็ปเท้าออกไป แสนชัยจับแล้วเกี่ยวอ้าวล้มเอง แต่คืน นี่แอบจิ้มหน้า ซุปเปอร์บอน กาดต้องแน่นนี่นี่นี่ โอ้โหโอ้โห อาวุธเร็วเหมือนกันนะแสนชัย เอาล่ะมาดูระหว่างบัวขาวกับแสนชัยนี่โอ้โห บัวขาวถีบตูดนะครับ แล้ว นี่บัวขาววางแล้วตาม นี่โอ้โหโอ้โหโดนเต็มๆนี่เตะแสนชัยเตะก้านคอบัวขาวเอาคืน อัดไป นี่โอ้โห ปัง